ผมวันนี้ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันและนักรบเพื่อสีน้ำเงินเนี่ยร่วมกันเปิดใจอีกครั้งหนึ่งในการที่จะร่วมนะครับ จะร่วมกับคปท.พรุ่งนี้นะครับ ในการที่จะ ออกมาให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมนะครับ ไม่ใช่เราไปไล่ทักษิณ ผมย้ำอีกทีนะครับ การที่เราจะ ไปร่วมกับคปท.พรุ่งนี้ นะครับ เราไม่ได้ไปไล่ใคร เราไม่ได้ไปไล่ทักษิณเราไม่ต่อต้านรัฐบาลนะครับ แต่เราจะไปบอกกับรัฐบาลและผู้ที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าการที่อยู่ในบ้านเมืองนี้ต้องใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน แม้นวันหนึ่งนะครับ พวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ทำผิดกฎหมาย ท่านก็ต้องบังคับใช้ ให้ได้นะครับ เราจะไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ ว่าสปสเนี่ยอานนท์ ปิ่นแก้วลูกน้องของรอยตุ๊ นพดล รมสิทธิ์ไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้เป็นลูกน้องใคร เราไม่ได้อยู่ในเป็นลมใต้ปีกใครทั้งนั้นนะครับ เราต้องยืนด้วยของตัวเราเอง ผมแจ้งไปอีกทีนะครับ ถึงเคสามถุยนะครับ การที่พวกเราออกมาทุกวันนี้นะครับ ออกมาณปัจจุบันนี้ออกมาพรุ่งนี้ที่แล้วก็ที่ผ่านมานะครับ เราดำเนินการเรื่องกฎหมายมาตรา 112 นะครับ โดยที่เราดำเนินการแจ้งความนะครับดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ อย่างเท่าเทียม ใครทำผิดเราเห็นว่าใครอาจจะเข้าข้อกฎหมาย อาจจะกระทำความผิด อาจจะโพสต์หมิ่นอาจจะให้สัมภาษณ์ไม่ดีพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูงนะครับ เราทำหมดไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ทำ นะครับ เราไม่ทำเราไปทำในพวกสามกีบเราไม่ทำทักษิณนะครับถือว่าเราไม่ใช่สปปสถูกไหม แล้วทีนี้สปสจะต้องยืนหลัก บนความถูกต้องนะครับ แม้แต่พวกเราเนี่ยวันหนึ่งวันใดนะครับใครที่กระทำความผิดนะครับ เราสามารถดำเนินการแจ้งความได้เราจะแจ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ ฝากไปถึงไอ้กรุงทุ่งแตกนะครับ แชร์ไป คุณเนี่ยพวกคุณนะครับ คุณไปเชียร์ คุณเชียร์ใครอ่ะคุณอยู่ในประชาธิปไตย คุณบอกว่าประชาธิปไตยนะครับ แต่คุณด่าทอคนอื่นเขาเนี่ยว่าเขาเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ไปเชียร์พวกคุณ เราไม่ได้ไปยกย่องทักษิณเรากลายเป็นสลิม นะครับ พูดจาให้เพราะพูดจาให้ดี เราบอกแล้วว่า เราไม่ได้เป็นลมใต้ปีกของใคร เราไม่ได้เป็นลูกน้องใคร เราไม่ได้อยู่อานัตของใคร เราเดินการเราเดินด้วยสองแข้งสองขาของพวกเราเดินบนความถูกต้อง คนไทยเนี่ยอยู่ในราชอาณาจักรอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันนะครับ ลุงตุ้งแตกฟังไว้ คุณกับผมเคยจับมือกันอยู่ นะครับเคสามถุยเนี่ย ผมยอมรับเขาในการที่เขาเดินออกมา เชียร์พรรคเพื่อไทยนะครับเขามีเหตุมีผลนะครับแต่ ลุงทุ่งแตกเนี่ยนะครับ หัดให้มีเหตุมีผลอย่างเคสามถุยนะครับคุณไปด่าสลิมว่า นะครับพอเขาไม่เชียร์คุณเนี่ยคุณ ไปป่วนไปรับจ้างไม่มีอาชีพจะทำทุกคนพวกเราเนี่ยมีอาชีพที่จะต้องทำนะครับแต่เราเห็นเหมือนคุณเชียร์เพื่อไทยเราเห็นเหมือนคุณวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะไปด่าพลเอกประยุทธ์เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องของคุณเกิดว่าใครในรัฐบาลที่เราเชียร์นะครับในนักการเมืองที่เราเชียร์เขาทำความผิดแล้วคุณไปแจ้งคุณไปจัดการ เราก็ต้องไม่ว่าอะไรเพราะว่า คนไทยอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทยอยู่ภายใต้กฎหมายของคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมี ความเท่าเทียมเสมอกันนะครับไม่มีเลือกชั้นวรรณะทุกคนจะต้องมีความผิดทักษิณก็เช่นกันนะครับเรารู้ว่า เราทราบมาจาก ในโซเชียลใช่ไหมในโซเชียลเหมือนกันนะครับว่าทักษิณเคยไปให้สัมภาษณ์พาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราก็ไปค้นพบมา แล้วก็มีการแจ้งความแล้วมีการดำเนินคดีแล้วแต่กฎหมายยังไปไม่ถึงตัวเขาเขายังไม่รับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นเองไหนพวกคุณบอกว่า ทักษิณกลับมาก็ดีจะได้มาต่อสู้คดีกันให้มันรู้เรื่องไปเลยแต่พอเราทำอย่างเงี้ยคุณก็บอกว่าสลิมขี้เปียก ผมแจ้งไปทาง สลิมแจ้งไปทางคุณนพดลพรหมสิทธิ์แจ้งไปทางป้านะครับ ใครที่ยัง เราเนี่ยเราไม่เคยไปขอร้องให้ป้าเนี่ยมาเดินกับเราเราไม่เคยไปบอกว่าคุณนพดลมาเดินกับเราเราทำด้วยตัวของเราเองนะครับเราทำของเราเองแล้ว ถ้าคุณไม่ให้กำลังใจพวกเราแล้วนะครับผมเตือน คุณก็อย่าบั่นทอนจิตใจคนอื่นเขา นะครับคุณต้องอยู่ในระดับของคุณที่คุณอยู่ในเมื่อเราจะเดินเราก็เดินของเรานะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับกับนักรบเลือดสีน้ำเงินเราจับมือกันนะครับเราประชุมกันในกลุ่มแล้วเราจะเดินเรื่องคปท.ซึ่งคปท.ก็มาเดินเรื่องนึงนะครับเราใช้เวทีของคปท.ในเดินเรื่องของมาตรา2อย่างที่เราทำอยู่อย่างที่เราเป็นอยู่นะครับ เราไม่ได้ว่าทักษิณเขาทำผิดใช่ไหมคนที่โดนมาตรา2ไม่ใช่เขาทำผิด ให้เขาไปสู้คดีนะครับให้เขารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็อยู่ในกระบวนการของความยุติธรรมนะครับอยู่ในกระบวนการของกฎหมายนะครับมันจะได้เป็นเยี่ยงอย่าง ต่อ บุคคลทั่วต่อไปนะครับรุ่นต่อไปเอาประสานว่า
ก็ฝากด้วยนะครับนะกลุ่มนักรบเลือดสีน้ำเงินนะฮะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาร่วมกับเราในวันพรุ่งนี้นะครับบ่าย 3 โมงนะครับ เจอกันที่หน้าทำเนียบรัฐบาล ขอบคุณครับ
มีใครพูดอะไรเข้ามา ตรงมาบ้าง
ก็ ไอ ความผิดนอกราชด้วยนะครับ เมื่อวานมีหมายจับแล้วนะครับ กับปวิน นะครับตำรวจออกหมายจับแล้วนะฮะก็ถ้ายังจะโพสต์หมิ่นต่อไปก็โพสต์ได้นะฮะแล้วก็ กล้าเข้ามาในเมืองไทยหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตัวคุณเองมีหมายจับแล้วครับ
ผมปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เคสามถุยเนี่ยผมยอมรับในตัวเขานะครับในการที่เขาออกมาเชียร์พรรคเพื่อไทยในการที่เขาออกมา โพสต์ตักเตือนพวกเราเรื่องกฎหมายนะครับเราขอบคุณเขาผ่านตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ให้รู้ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเราไม่ได้ไปไล่ใครทั้งนั้นนะครับแต่เราต้องการให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยโดยยกทักษิณชินวัตรนะครับมาเป็นที่ตั้งว่าเขาจะต้องปฏิบัติต่อข้อกฎหมายอยู่ในราชอาณาจักรของไทย นะครับก็ต้องปฏิบัติตามราชอาณาจักรของไทยนะครับ เราไม่ได้ไปไล่นะครับเราไปบอกให้เจ้าหน้าที่ไปบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจของกฎหมายที่มีอยู่นะครับ ฝากไปถึงกลุ่มทุ่งแตกอีกรอบหนึ่งนะครับ พูดจาให้สุภาพกับพวกผมนะครับ เราไม่ชอบความรุนแรงเราไม่ชอบเที่ยวพูดจาแสสีเราไม่ชอบด่าใครนะครับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยเราอยู่ในความถูกต้องนะครับยืนอยู่บนแข้งบนขาของพวกเราเองเพราะฉะนั้น เล่นการเมืองนะครับเชียร์การเมืองอย่าเชียร์จนหลับไม่หลับหูหลับตาป่วยจนไม่รู้จักว่าอันไหนผิดอันไหนถูกจำไว้โอเค
คือตอนนี้ชัดๆแล้วก็คือตอนนี้ทักษิณคือ มีมาตรา112อยู่ใช่ไหมที่สบสเอามาเดินในตรงนี้
เขามีมาตรา12อยู่ไง เราก็ไปเดินเรื่องมาตรา12ซึ่งเราก็แจ้งเราก็เป็นพยาน ของคดีของวัคซีน สาวกของสารกีบอันนี้คนที่ทำทักษิณอาจจะผิดหรือไม่ผิดเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นทักษิณจะต้องเข้าสู่กระบวนการ
ก็กำลังจะบอกว่าตอนนี้ทักษิณเป็นผู้ต้องหาในมาตรา112แล้ว
ยุติธรรม เขาเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าการเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะต้องได้รับเขาเรียกว่าหมายเรียกหมายจับหรือเปล่าเราไม่รู้
อ่าฮะ
แต่ คราวนี้ ที่เรารู้ก็คือทางเลขาของคสช.ยุคนั้น ไปแจ้งความไปแล้วแล้วก็แจ้งความที่นี่แหละที่ปท.
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ไป
อัยการ
อัยการสูงสุดแล้วรับเรื่องแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับแต่ เราทราบมานะครับเราทราบข่าวอันนี้จริงหรือไม่จริงเราไม่รู้บอกว่าตอนนี้ทักษิณกำลังป่วยอยู่ไม่สามารถที่จะรับทราบข้อกล่าวหาได้เพราะฉะนั้น คุณจะโกง คุณจะทำอะไรกับบ้านเมืองเราไม่รู้ เราไม่สนเพราะว่าทางกลุ่มอื่นเขาทำอยู่แล้วที่เราสนก็คือความมั่นคงนะครับมาตรากฎหมายความมั่นคงต้อง
ยังเหมือนเดิมก็คือไม่ได้ไล่ทักษิณแต่ให้ทักษิณเข้าไป
สู่กระบวนการ
สู่กระบวนการยุติธรรม
ถูกต้อง
ในมาตรา112
ใช่
โอเค
เมื่อไหร่ที่สมมติเรากำลังเดินอยู่เมื่อไหร่ที่ทางราชการทางอัยการทางปท.ครับแจ้งเรามาว่าตอนนี้ทักษิณชินวัตรรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วเราจะหยุด ทันทีนะครับเมื่อตอนทักษิณเข้ามาใหม่ๆเนี่ยทักษิณเข้ามาวันที่22สิงหาคมนะครับเราไม่ได้ ตีโพยตีพายว่าปล่อยมันเข้ามานะครับ ผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ วันนี้ทักษิณเข้ามาแล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ ศาลฎีกาเขาตัดสินคดีมาทักษิณยังไม่ได้ติดคุกสักวันแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ไม่กี่วันก็ขอพระราชทานอภัยโทษ ขอพระราชทานอภัยโทษแต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในราชกิจจานุเบกษาให้พระราชทานอภัยลดโทษลงมานะครับ คนที่เป็นสลิม เชียร์ทักษิณเชียร์สลิมอยู่เนี่ย หลายคนประกาศเลิกเป็นสลิม แซะ วันนั้นกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับพวกเราอาจจะเป็นกลุ่มแรกหรือกลุ่มไหนก็เราก็ไม่รู้ เราประกาศทางเฟซทางเพจของเราเลย เราเห็นพ้องนะครับ ในคำพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเราปกป้องสถาบันโดยไม่มีข้อแม้ นะครับประกาศยกกลุ่มก็มี นะครับ ประกาศยกเลิกกลุ่มไปก็มีประกาศเลิกเป็นสลิมก็มี
คือเราไม่ก้าวล่วงพระราชอำนาจของพระองค์ท่าน
เราไม่ก้าวล่วงผมเห็นตั้งหลายคนพอวันนี้พอเราออกมาเนี่ยก็มีสลิมหลายคนเนี่ยว่าเรา ออกมาทำไม นะครับ คุณไม่คิดว่ากฎหมายมันจะต้องเท่าเทียมกันไหมใช่ไหมทีนี้ เรื่องง่ายๆแค่นี้นะครับผมพูดไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอผมบนเวทีคปท.นะครับวันที่ 12 เวลา 15 นาฬิกาพรุ่งนี้พวกเราไปนัดรวมกันที่พระแม่ธรณีมวยผมนะครับหลังจากนั้นกลุ่มของพวกเราก็จะแรลลี่มา ที่เวทีของคปท.นะครับเพื่อที่จะมาร่วมกับคปท.โดยใส่เสื้อของสปส.แบบ จุดยืนของสปปส.นั่นหมายถึงว่าเราทำเกี่ยวกับมาตรา 112 มา 3 ปีและเราก็ยังทำต่อแม้น ปัจนี้ ผู้ที่หมิ่นสถาบันน้อยลงนะครับคนที่โดนจับไม่มีนะครับแต่กฎหมายเก่าๆคดีเก่าๆที่เราแจ้งความไว้ที่เราดำเนินคดีไว้วันนี้เราก็เลยมาที่ปท.นะครับมาติดตามพร้อมกับคดีของเจ้าของช้างพลายเอกชัยนะครับที่ทางปท.เนี่ยรับปากเราว่าจะเรียกพยานมาสอบแล้วก็จะเอามาเรียกนะครับ วันนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะครับวันนี้เราก็เลยมาติดตามนะครับเรากัดไม่ปล่อยเรากัดไม่ปล่อย เรากัดไม่ปล่อยเรากัดไม่ปล่อย